จากกรณีพัคมินยองนางเอกชื่อดังจากเกาหลีใต้วัย 36 ปี ที่โด่งดังจากซีรีส์รักไหมนะเลขาคิม ถูกอัยการเรียกสอบฐานต้องสงสัยว่าอาจเป็นหนึ่งในผู้ได้รับผลประโยชน์จากคดีฉ้อโกงและยักยอกเงินของเจ้าพ่อคริปโต คังจงฮยอน ประธานบริษัทบิทฮัม อดีตคนรักของนางเอกสาวนั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้สื่อม้าเร็วของเกาหลีใต้อย่าง Dispatch ออกมาเปิดเผยว่าพัคมินยองกำลังออกเดทกับมหาเศรษฐีหนุ่มใหญ่แซ่คัง ซึ่งในแวดวงนักลงทุนยกให้เขาเป็นเจ้าพ่อคริปโตเกาหลี โดยให้ข้อมูลว่าทั้งคู่คบกันมาสักพักใหญ่แล้ว สนิทสนมกันในระดับที่นางเอกสาวคุ้นเคยกับสมาชิกครอบครัวฝ่ายชายเป็นอย่างดี และเข้าออกห้องพักหรูโครงการดังที่ฝ่ายชายซื้อไว้ประจำเหมือนพักอยู่ด้วยกันค่ะ แต่ฝ่ายชายนั้นดูจะมีคดีฉ้อโกงติดตัว จึงใช้วิธีให้คนใกล้ชิดรวมถึงพี่สาวของพัคมินยองนั่งเก้าอี้ผู้บริหารธุรกิจแทน โดยที่เขาบงการชักใยอยู่เบื้องหลังทั้งหมดค่ะ ต่อมาค่ายต้นสังกัดของพัคมินยองได้ออกแถลงการถึงประเด็นข่าวดังกล่าวว่านางเอกคนดังเคยคบกับหนุ่มใหญ่คนในข่าวจริง แต่ตอนนี้เลิกรากันไปแล้ว พร้อมปฏิเสธไม่เคยรับเงินหรือข้าวของมีค่าจากอีกฝ่าย แต่ยอมรับว่าพี่สาวของพัคมินยองนั่งแทนผู้บริหารบริษัทของฝ่ายชายจริง แต่หลังจากมีข่าวออกมาก็ได้ยื่นขอก้าวลงจากตำแหน่งแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามในการสอบสวนดังกล่าวนางเอกสาวยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องผิดกฎหมายของฝ่ายชายค่ะ